นี่อย่างดึงออกมา ว้าว ปาด มันเป็นตัวโรตี อยู่หลังนี่หลังนี่ ขาดซะเนาะ
เอาว่าออกไปข้างนอกนี่
โอ้
โอ้
โอ้ตัวนี้
โอ้ ว้า
โอ้
วสุดยอด
สวัสดีช่องเมืองยางคืนถิ่นจ้า มานี่สิพามาหาใส่ เบ็ดปลาไหลจ้า ลงมาแล้วเมื่อกี้ฝนตกบักย่างแห้ง ฝ่าวขี่รถกลับบ้านเลยเหมือนตะมาไม่จ้ะนี่ดินเปียกๆเลย พามาหาหูปลาไหลสางนี่จ้ะเพิ่นสูบแล้ว นี่มาเห็นหูปลาไหลไว้หูหนึ่งจ้ะนี่ โอ้ยหูบักใหญ่เลย เดี๋ยวใส่ไว้หมองนี้หลังหนึ่งจ้ะนี่ จ้ะเนื้อที่ใส่มานี่เฮาเป็นเนื้อหมูคือเก่าจ้ะแล้วก็เบ็ดเบอร์สิบห้าจ้ะ วนลิ้นอีกแล้ว วนลิ้นอีกแล้ว สวัสดีตอนเช้าๆจ้ากับช่องเมืองยางคืนถิ่นจ้า แล้วบ่เช้าปานใดดอกสวยแล้ว เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง มาเบิ่งเบ็ดเบ็ดลอยเบิด ออกไปจากหูเบิด มันมีความหมานเลย ยามไปแล้วสามหลังจ้า แต่ว่าหลังนี่มันเป็นแปลกๆคือจัง มันดึงออกมาข้างนอก ลองมาเบิ่งหลังนี่เบิ่ง มันจะมีความหมานบ่ มันเป็นสีแปลกๆแม่หลังนี่แม่ คือจังมีอย่างดึงออกมา ว้าว ปาด มันเป็นตัวโลติ ปาดหลังนี้หลังนี้ ว้าว
รู้เลยเหรอ
ปาดเป็นตัวละโล
ไอ้
ปาดหลังนี้แม่ ปาดปลาไหลพออีแม่
โอ้
ปาด หมานหมานหมานจ้าตัวหนึ่งก็ยังดีอยู่
ยอดเลย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสวย
ปาดนี่คักนี่เนี่ย เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปจ้า ดึงอยู่หลังนี่หลังนี่ ขาดซะเนาะ มันดึงมันดึงขึ้นบ่
แม่น โอ้ยเหนียงแล้ว
ดุดดุดซะขาดซะละ
ติดหญ้า งานขาดอยู่
หากหญ้าติ
อืม อืมว่าแม่นขาดแล้วติพี่ปลา
นิ่งเหรอ
อืม อาจจะรุดไปแล้ว
โอ้ย น่าเสียดายแท้
ว่าหันดึงอยู่เด้
คันยุบยุบนี่อยู่แล้วแหละ
อืมว่ายุบแล้ว มันอาจจะขาดไปแล้ว
มันติดหัวหญ้าซื่อละวะ
ว่าหันมันก็หยิบหยิบอยู่เด้พี่ปลาอืมว่าอยู่แล้ว
เออ ว้ายหลุดแล้วเนาะ
อ๋อว่าหันดึงอีหลี
เออว่าหันก็เป็นยุบยุบเออ
เออ เออ ดึงอีหลีว่าหันน่ะ
โอ้ย
เออแต่ได้เนาะ
พลาดแล้ว เบิดยังบัดนี้
นี่มันดึงเข้าไปซื่อๆ
ดึงเปีย หากหญ้ามันหลายมันก็อันนั้นเด้
อาจจะ โอ้ยหญ้าหลายโพด
<laughs> หลุดเบิดอะพี่ว่า
อาจจะบ่อยู่ อาจจะดึงไปของหญ้าซื่อ
ไม่แต่ว่าอันนั้นมันดึงหนึดขึ้นอยู่เด้
อีหลี
เสียงมันหยุบขึ้นไหม
อืม โอ้หลังนี้บ่น่าอยู่
<laughs>
ไอ้คือกับหญ้า
ปาด
ไม่อยู่แล้ว
โอเค
มันดึงอันนี้แล้ว โอ้ยตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่ครับเนาะ
ดึงกับบ่คืนโอ้ย แม่นบ่นี่
ว่าแล้วว่าออกไปข้างนอกนี่
โอ้
โอ้ย
โอ
โอ้ตัว้นี้
โอ้
ยเก่ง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 
ว้า
โอ้
วสุดยอด
บักใหญ่เลย
ปาด
โอ้แม่นมันสิบ่ได้ซะแล้วโอ้บักย่างใหญ่ตัวนี้แหม่
มามาเอาเอาขึ้นมาก้อนยันยันตกยันตกยันขาด
เดี๋ยวดู
ว้า
โอ้ยดึงอยู่ตั้งโดนปานนั้นว่าบ่อยู่ดิ
ดึงอยู่ตั้งโดนนึกว่าบ่ได้ซะแล้วตัวนี้แหม่
ปาด
แหม
เก่งเก่งเก่ง
ตัวนี้แหม่
สุดยอดสุดยอด
โอ้บักใหญ่บักใหญ่คัก
อ้าวสาวน้องบีคือเก่งตายเลยวะนี่ตัวใหญ่เนาะ
สองตัวน่ะจะรู้กว่า
แหม่ตุ
ขนาดเขาแท้งเลยได้เนี่ย ตอนสูบมันอ่ะ
เหรอ
อ๋อแทงแล้วจ้ะ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่ มึงนี่น่าจะรุดว่ะหัวหน้า
แม่นอีหลี
เดี๋ยวดึงแหงอะ
ไปโชว์ได้แล้ว
โชว์หน่อยเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ไปไม่ได้จับนะมาโชว์น้ำกันเนี่ย
มา
อันเพื่อเป็นสักขีพยานเด้อ
สักขีพยาน
แม่นสีพยาน
อุ้ยเก่งมากเลย
อาจจะปลาไหลขึ้นตัวเนาะ ตัวใหญ่ซ้ำกันบ่ว่าหัน
ตัวนี้ไง
มันใหญ่กว่า
ใหญ่คักอยู่
มาอยู่หันบ่ออกไปหา
แม่ถ้าน้ำบ่หลายนี่ บ่เหลือบ่ ผ่าจากหลังดอก
อืม
แม่สุดยอดว่ะ
คิดว่าบ่ได้หยุดแล้วเพราะว่าฝนตกแฮง
ไป สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเก่งมากเลย
เดี๋ยวล้างก่อน
นี่ปลาไหลไหม ว่ามันบ่อยู่แล้วเด้ว่าหั่นน่ะ
สมบูรณ์สูง
นี่ตายปะเนี่ย
ได้เอส อ่าสรุปผลงานรวมน้ำกันจ้า มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างแฮงเลย
ตีนนาว
แต่ว่าก็ยังมีความหมานอยู่จ้าคุณน่ะ สองแต้มมีแต้มไม่ใหญ่น่าจะ น่าจะหกเจ็ดขีดขึ้นน่ะสองตัว
ๆสุดยอดเลย
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้มื้อนี้ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจ้าช่องเมืองยางคืนถิ่นกะขอลาไปก่อนจ้ามื้อนี้ สวัสดีจ้าพบกันในคลิปหน้าจ้า
เย
เย้้
อื
สุดยอดจ้า
ม
มันหมานมันหมาน